วิธีเปลี่ยนซิลิโคน CPU ใหม่ เราสามารถทำได้ตามนี้ครับ ก่อนอื่นเราก็ถอดซิงค์ระบายความร้อนของ CPU ออกก่อน โดยให้ขันน็อตแบบไขว้กันนะครับ จะช่วยให้เราสามารถถอดซิงค์ออกได้ง่าย และปลอดภัยต่อเมนบอร์ดไปในตัว จากนั้นก็ถอดปลั๊กไฟเลี้ยงพัดลมออกด้วย เมื่อถอดซิงค์พัดลมออกมาแล้ว ก็ให้เราเช็ดซิลิโคนตัวเก่าออกให้หมด ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เช็ดซิลิโคนที่ตัว CPU ออกด้วย ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกัน ก่อนจะใส่ CPU กลับเข้าไป เราจะต้องไม่ลืมที่จะดูสัญลักษณ์ด้วย โดยสัญลักษณ์นี้จะอยู่ที่มุมของตัว CPU และที่ฐาน เมื่อรู้แล้วว่าสัญลักษณ์อยู่ตรงไหน เราก็แค่ใส่ CPU ลงไป โดยให้สัญลักษณ์ของทั้งสองนั้นตรงกัน ถ้ามีฝุ่นก็ให้ทำความสะอาดปัดออกให้หมด เสร็จแล้วก็ล็อกได้เลย แล้วก็หยอดซิลิโคนลงไปตรงกลางของ CPU ในปริมาณที่พอเหมาะ ใส่ซิงค์เข้าไป ขันน็อตแบบไขว้เหมือนเดิม ค่อยๆ ขันทีละ 5-6 รอบ วนๆกันไป จนรู้สึกว่าแน่นตึงๆแล้วก็ให้หยุด ถ้าขันต่อไม่ได้ก็หยุดได้เลย อย่าฝืนขันจนแน่นเกินไป เพราะอาจจะทำให้เมนบอร์ดพังได้
ต่อไฟเลี้ยงพัดลมซิงค์
ตรวจดูที่ด้านหลังของเมนบอร์ดด้วยว่ามีการขันน็อตได้เข้าที่ดีหรือยัง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็เป็นอันเสร็จสำหรับการเปลี่ยนซิลิโคนของเรา ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ